ของแต่งทำไปแล้วหมดไปแล้วเป็นแสนมาซื้อรถที่มันจัดทรงหล่อๆมาแล้วซื้อแค่ราคารถแต่กำไรเนี่ยกำไรเรื่องของแต่งไปหมดเลยมาหมดเลยเนี่ยท่อหม้อพักเทอร์โบก็ต่อหม้อพักมาเป็นมีเนียมหมดเลยถ้าของเดิมมันจะเป็นท่อยางท่อพลาสติกแต่พอมันจัดทรงลงเครื่องมาแล้วเจ้าของเดิมจัดมาครบแล้วก็ไล่ระบบหัวฉีดใหม่เขาว่าเสียเงินตัวนี้แต่งไปแล้วเฉพาะเครื่องเดียวประมาณ 50,000 แล้วยังมีพวกตัว
Wow.
Defi ที่เขาแต่งแล้วก็มีการจูนระบบฝากระโปรง Kevlar ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนออกอย่างคันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ลงเป็นแม็กเวลดิสเบรกเขาทำอ่ะคู่หนึ่งประมาณ 30,000 ส่วนถ้าเกิดเขาไม่ชอบใช่ไหมเขาถอดของแต่งลงอ่ะแล้วก็สับของเดิมใส่ของแต่งเนี่ยเขาก็ยังเอาไปขายได้อีกยังเป็นกำไรอีกรุ่นนี้มันเป็นปี
Wow.
18 แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาแปลงหน้าชุดไฟกระจังหน้ามาเป็นปี 2020 เรียบร้อยประหยัดไปเลยอันนี้อีกคันนึงอันนี้แอบแต่งเบาๆคันนี้ทุกอย่างเดิมหมดเลยเจ้าของอ่ะเขาเปลี่ยนแค่แม็กกับยางแค่ชุดเดียวแล้วก็มีการเซตเกี่ยวกับเรื่องโช้คสปริงต่างๆคันนี้ถือว่าแต่งเบาๆพูดถึงราคารถตอนนี้ราคาค่อนข้างเป็นช่วงปลายปีนะราคาของเขาก็ปรับตัวถ้าเกิดเป็นพี่นะในราคาแบบนี้พี่เลือกแต่งเต็มเพราะว่ารถธรรมดาพี่มีอยู่แล้วไงพี่อยากขับรถที่มันแต่งเต็มมั่งแต่งสุดมั่งและไม่ต้องเสียเงินตัวเองไปแต่งเพราะว่ามีคนแต่งมาให้แล้วพี่จะเลือกคันที่แต่งเต็มเลยสำหรับเพื่อนๆน่ะมีความคิดเห็นยังไงระหว่างรถแต่งนิดเดียวกับแต่งเต็มเลยลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าชอบแบบไหน